โห
โอ้ เอ
เธอมันติด
พี่ว่ามีอดีตกับพี่ชินด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผมตอนนี้กำลังอยู่กับเจ้าเดมดิ
อะไร วันนี้ทุกคนอะไร
ตอนนี้กำลังอยู่กับช่อง KUN Channel
เย้
อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการ React นะฮะแต่ครั้งนี้บอกก่อนว่าเป็นเพลงที่พี่วางเคยได้ยินแล้วเพราะว่าดังมากใน
ย่า
TikTok
อุ้ยเพลงอะไรอ่ะความ
เป็นเพลงของน้องๆวง EMPRESS
Empress Empress แปลว่าอะไร
เพลงชื่อว่า EMPRESS แปลว่าแบบเหมือนเป็นราชินีอ่ะราชินี
โอ
หมอลำ
้
เป็นแบบ
ด้วยไหม
ก็คือถ้าเกิดเป็นแต่ว่าวิธีการเขียนไม่ใช่แบบนี้นะบอกก่อนแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเขาจะเรียก Emperor ถ้าเกิดผู้หญิงเขาจะเรียก
Emperor
Empress ก็คือเป็นแบบเหมือนกับเป็นนางพญา feel เนี้ย feel นางพญาเป็นแบบเหมือน queen อ่ะ
เขาเป็นเพลงดังใน TikTok ด้วยเหรอ
ดังดังมาก
อุ้ยจริงเหรอ
ต่างชาติก็เต้น
ต่างชาติเต้นเยอะมากเลย
อุ้ยเดี๋ยวขอลองฟังดูหน่อย
ต่างชาติเต้นเยอะแบบว่าพูดด้วยท่าด้วยอะไรพี่ว่าเห็นท่าเต้นแล้ว แล้วก็เพลงอ่ะชื่อว่า
น้องๆอ๋อบลาบลาบ
blah blah blah
ลา
blah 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 แบบ blah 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 พูดไปเหอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ข่าวมาว่าค่ายก็คือค่ายของพี่ชิน
ว้าว
ชินจัง
นายเต้นแบบพี่ชินให้ดูหน่อยบอส
แหมข้ามมุกกูเลย
ชินจัง
ซึ่งจริงๆพี่วางมีอดีตกับพี่ชินด้วยนะ
เฮ้ยจริงเห
เฮ้ย
ใช่
รอ
อดีตกับพี่ชินนี่คือยังไง
พี่วางเคยเป็นแดนเซอร์พี่ชิน
ว้าย
แสดงว่า
สมัย
เต้นเพลงพี่ลำไยได้
บอส ไม่ใช่อะไร
พี่วางเต้นเพลงเดียวเอง
เพลงอะไรคะ
เนี่ยมันที่พาดิ
จริงเหรอ
ตอนสมัยพี่วางอยู่ดีแดนอ่ะ
เพลงอะไร
มันลงไหมบอสมันลงใน YouTube
โอ้ยมันนานมากแล้ว
ชื่อเพลงอะไรนะบอส
โอเค
ไม่คือพี่วางเต้นแค่เป็นเหมือนโชว์เฉยๆไม่ได้ใช่ไม่ได้เข้า
อ๋อใน คอนเสิร์ต
MV ไม่ได้อะไร
Get Feel อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนไปดูกันเลย
เนี่ยพี่ชิน
พี่ชินคือหล่อยังไงก็หล่อเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
ไหนขอฟังดิดังใน TikTok หรอ
แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งชื่อเบลบ้านที่เขาเป็น TikToker
ใช่ที่เป็นเขา cover ใน TikTok อ่ะ
อ๋อ
cover เป็นลิซ่า
เขาดังมากคนนั้น แล้วลายน้องสวยมาก
แต่ว่า
ลายเต้นอ่ะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อุ้ยเก๋อะดูอินเตอร์มากอะ
เพลงดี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  คือนี่แต่ท่อนฮุกไม่เคยฟังท่อนอื่น
ใช่
พอตูมคืออย่างนี้
โอ้เพลงดีเพลงดีเพลงดี
MV ทำถึงมาก
โอ้โห
โอ้โห สวยกันมาก
โอ้โหเจ๋ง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  ชอบเพลงมากเลยอะ
เฮ้ย
แต่ท่าเต้นแบบดีมากอะ แบบท่าฝรั่งมากอะซึ่งแบบไม่แปลกใจทำไมฝรั่งถึงชอบอะแล้วคนพูดเลยนะว่าพอเพลงนี้ออกมา T-pop แม่งมาแล้วอะ
โอ้โห
What you say?
อยากให้ mass มากอะ
โอ้กันมากแบบเพลงดีอ่ะ
มากอะ
ไม่เคยเห็นเพลง T-pop อันไหนที่แบบฝรั่งเล่นด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเพลงเดียวที่พี่ว่าเคยเห็น
ลูกใครพูดไปเดี๋ยวใส่หมดเนี่ยมายืนเรียงตัวเดี๋ยวเอาลูบหน้า
โอ้โห MV ดีอ่ะชอบ
เจ๋งมาก
MV มากอ่ะ
Thinking I care Bigger and better than to chase beyond Blah blah blah
โอ้สายฝ่อกันมากอ่ะ
ใครจะทำไม
ชอบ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 คนชื่อเบลมากเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริตดีมาก
คนนี้คล้ายพี่พิมพ์เลย
จริงๆน่าเสียดายนะน่าจะขึ้นชื่อหน่อยว่าใครเป็นใครเพราะไม่รู้จักใครเลย
อ้าว
Blah blah blah
เหมือนมาจาก TikTok สองคนด้วยมั้งรู้สึก
จะพูดอีกกี่ครั้งก็ไม่เอาละ
เหรอ
ที่ดังๆใน TikTok อะ ที่หน้าฝรั่งฝรั่งอะ
ยังไงนะ อะไรนะฮ่าฮ่าฮ่า
เออ อุ้ยดีมากอ่ะ คือสายเต้นเขาเต้นกันแล้วใช่ไหม
ที่จบมัธยมอ่ะน้องคนนั้นอะ
เหรอ
โอ้โหท่าดีมากท่าดีมากอ่ะ ในฐานะเราเป็นแดนเซอร์ด้วยนะ
อุ้ยเก๋เกิน
ท่าดีมากท่าดีมาก
คือเขา cover กันทั่วยังอันนี้เริ่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวออฟฟิศเราต่อเลย
อุ้ย
ปังปอนเลย
แล้วคือเรารู้สึกว่ามันเท่มากอ่ะผู้หญิงอ่ะ
Taking over yes yes we came we saw we
อื้อหือ
next next don't let us 'cause we the empress. Take it away
เจ๋ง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 
แต่พูดไปให้ตายก็ได้เท่านั้นที่ฉันได้ยินเป็นแค่เสียง All I can hear is blah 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 จะพูดได้กี่ครั้งก็ไม่เอา
เจ๋งมากอ่ะ
คือถ้าเอาไปแบบไปเปิดเต้นในร้านในเลินอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาก
โอ้พี่ชิน
อุ้ยพี่จีมาด้วยเหรอ
มาใน MV ด้วย
อ๋อ
พี่ชินเป็นดีเจข้างหลัง
คือเขาเอาทีมเต้นมาแบบเต็มข้างหลังแล้วรู้สึกมันแข็งแรงมากอ่ะ
ไม่แปลกใจเลยอะที่พี่ชินแบบ เจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยจบแล้วเหรอดูเพลินมาก
เอออันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แต่ว่าแสงสีเอยใดๆของ MV อ่ะคือต้องยกนิ้วให้เลยว่าแบบดูเพลินมากเก๋
เจ๋ง
ในฐานะที่คุณเคยเป็นแดนเซอร์พอพูดถึงแดนเซอร์มันคิดถึงทีมแดนเก่ามา
ทีมแดงทีมแดง
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
แข็งแรงแข็งแรงมากเป็นทีมที่รู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็เป็นทีมที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแสดงชัดเจนว่าแบบเน้นการเต้นอ่ะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้มีอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีความเกาหลีอ่ะมันมีความแบบ international อ่ะเออซึ่งเออเจ๋งเจ๋งมากในฐานะเราเป็นแดนเซอร์นะเก่า
อื ม ค่ะ อุ้ย เก
แต่น้องๆเก่งนะเก่งมาก
๋
แต่เพลงดีมากเลยอ่ะมันสนุกอ่ะ
เพลงดี
แปลว่าเพลงแปลว่า
เพลงอันนี้ไงบละบละบละก็คือเป็นปลา
อ๋อ
เป็นเขาร้องใต้น้ำเพลงอ่ะบละบละบละ
ปลาปลาปลา
อ๋ออ๋อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แต่ผู้อีกครั้งก็ไม่เอาละนะนะนะ
เอ
เอ
อเธอมัน
เลย
อ
ติดห
ฟังครั้งแรก
อ๋อ
ู
เมื่อ อยากให้ mass มากเพลงนี้จริง
เอาจริง
ถือว่าเป็นเพลงที่ดีมาก
เอาจริงตอนนี้ก็ mass แล้วนะ เพราะว่าใน TikTok คือถ่ายไปก็คือเห็นเต็มไปหมด
โอ้
ก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ ต้องชื่นชมน้องๆ
ๆใช
แล้วก็ต้องชื่นชมพี่ชินด้วย
่ ใช
เพราะทำเพลงออกมาได้ดีมากแล้วก็
่
จริง
น้องๆเก่งมาก
ใช่
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆละกัน แล้วก็อยากให้
ฝากวงใหม่ T-Pop วงใหม่
ใช่ฝากวง T-POP ฝากวงใหม่ของน้องๆด้วยนะ
กวากกวากวงใหม่
วง EMPRESS เพลงบาบาบา ก็จะติดตามผลงานน้องนะ แล้วก็ถ้าเพลงต่อๆไปมาก็เดี๋ยวมาดูกันอีก เพราะน้องเก่งมาก
เจ๋งจริง
โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ฝากแบบว่ากดกระดิ่งให้ด้วยก็ดี แล้วก็ที่สำคัญฮะ
กิ้งกิ้ง
ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ ว่าเผื่ออยากให้ react อะไร
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็น MV ก็ได้นะ จะเป็นอะไรก็ได้เลย จะเป็นคลิปตลก จะเป็นนั่นนี่นู่นนั่น คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพวกเราจะมาทำ react ให้นะฮะ
อย่า
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะ แล้วก็ติดตามทุกช่องทางของพวกเราด้วยนะฮะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ใช่
ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ